สวัสดี in the morning เป็นยังไงบ้างคะ นี่หลังคาเสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะคะ เห็นไหม ไอ้ต้นทุเรียน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับทุเรียนนะคะ เดี๋ยวตุ้งติ้งจะหามาลงเพิ่มนะคะ มีอยู่ประมาณแต่ก่อนเนี้ยมาเป็นร้อยร้อยต้นเลย แต่ว่าดับเสมียนเนียนแขบหมดนะคะ บริเวณรอบๆก็จะมีต้นนี้มัลเบอรี่นะคะ ก็จะเป็นเมื่อวานนี้เอาต้นไม้ออก อันนี้องุ่นบราซิลออกไปนะคะ ไปย้ายที่เนี่ยขุดย้ายนะคะ ก็เท่ากับด้านหน้าจะโล่งแล้ว ตอนแรกเนี่ยจะมีต้นพยุงแต่ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะหล่นลงมาทับหลังคาพังมิดเลย เห็นไหมคะ อลังการงานสร้างแล้วตอนนี้ ด้านหลังเป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวเห็นไหมคงก็ตรงนี้เราจะทำเป็น terrace ขึ้นไป เดี๋ยวจะมีติ้งมีไม้พยุงอ้อไม้ประดู่ตัดไว้หลายปีแล้ว เดี๋ยวจะทำเป็นยกขึ้นมานะคะ ตรงนี้ แล้วจะทำครัวน้อยตรงนี้นะคะทำครัวน้อย เรือน้อยๆช่อรออารุณ เหมือนรอไออุ่นจากดวงสุริยาเดี๋ยวเราเมื่อวานนี้ตัดต้นไม้ทิ้งนะคะ ต้นกงต้นกล้วยที่มันขวางอยู่ เราจะพาไปดูบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรำเมรัยอีกแล้วกู เพลงเดิมตลอดเลยนะ ดูนะคะ เราจะมาดูว่าบริเวณที่เราจะมองเป็นไกลๆมันจะสวยแค่ไหนเนาะเนี่ย ชื่นใจตรงนี้แหละ ชื่นใจตรงที่ตัดหญ้าแล้วมันจะดูเป็นระเบียบนะคะ เรียบร้อย นี่นะคะ จักรยานใครจะขี่ จักรยานสีแดง นี่บริเวณรอบๆสวนติ้งนะคะ เห็นไหมคะ นี่บริเวณรอบๆมันก็จะช่วงนี้ก็จะดูสะอาดนิดนึงนะคะ มันขึ้นอยู่กับตามสภาวะทางการเงินนะคะ ช่วงไหนดีๆก็จะสะอาดนะคะ ช่วงไหนเห็นหญ้ารกไม่ต้องสงสัยนะคะ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันตัดหญ้านะคะ <laughs> นี่เห็นไหมคะ พอมองไกลๆก็จะเห็น เรือนมยุราเรือนน้อยตรงนี้ โค้งนี้ก็จะเป็นโค้งนี่ค่ะ แล้วก็จะสามารถเดินไปท้ายสวนได้นะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าตุ้งติ้งไม่เคยเดินรอบสวนจนสุดนะคะ เพราะว่ามันกว้างเกินไปนะคะ ไม่ไหวนะคะนะเหนื่อยนักก็พักจิบกาแฟริมน้ำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รถเข้ามาเราก็จะมาควัดตรงนี้ออกนะคะ อันนั้นก็เวลาอยากกินแกงหน่อไม้ก็ไปตรงนู้นนะคะเป็นต้นไผ่นะคะ แต่ขี้เกียจเดินค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ ฮะ เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน นะ นี่นะคะ ใครอยากจะเจอความสดชื่น เอ้า ไก่กูไปไสวะมื้อนี้ ไอ้โต้งไม่อยู่นะคะ ไอ้โต้งอยู่ฟากนู้นนะคะ แล้วแต่อารมณ์มันเนาะ มันก็ตามบ้างไม่ตามบ้าง สุดแต่ใจของมัน เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆเคยกินบักกะทันไหมคะ อันนี้เขาเรียกบักกะทันเด้อ นี่ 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 ต้นมันจะลูกเล็กๆ เขาเรียกพุทรา พุทราคือบักกะทัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นลูก แต่ที่สำคัญที่เป็นลูกตอนนี้ก็คือ สตอที่ตุ้งติ้งรอคอยมา 5-6 ปี แต่ก่อนเนี้ยพื้นที่อันเนี้ยไม่มีต้นไม้เลยสักต้นนะคะ แต่ว่าค่อยๆเติม ค่อยๆเพิ่มต้นไม้ทีละต้นสองต้น ปลูกวันละ 10 ต้น 20 ต้น ก็มันก็มาอย่างนี้ นี่เห็นพี่เทาๆเขาถามหาบักหลอด นี่บักหลอดมันเป็นต้นจังซี่ อันเพาะไว้ เพาะไว้ละเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เอ้ยเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะบักหลอด อันนี้มะกอกป่าตำบักหุ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ไง ให้ดูมะกอกป่าตำบักหุ่งออกละ โอเค เนี่ยทุเรียนนะคะ เนี่ยต้นทุเรียน ต้นมังคุดมีหมดค่ะ อันนี้สาเก ทุกสิ่งอย่างอัน แค่นี้เนอะ สวัสดีค่ะ